มาที่ประเด็นเงื่อนไขพรรคส้ม ยอมที่จะแต่งงานกับภูมิใจไทยนะคะ
ครับ
ขณะที่บอกว่า เอ่อ ให้ยุบสภาสี่เดือน ทางไทย ทางเพื่อไทยเนี่ยก็เกทับบอกว่าไม่ต้องรอสี่เดือนหรอก แต่งงานกับฉันเลย เดี๋ยวฉันยุบสภาทันที ต้องถามดร.พราหมณ์ก่อนว่าการที่พรรคส้มเนี่ยยื่นเงื่อนไขสามข้อเนี่ย อะไรคือซ่อนอยู่ใต้พรมอันนี้ครับ
อันดับแรกขอติงเพื่อไทยก่อนครับนะครับ
อืมอืม
อันนี้คือคนกระล่อนพี่นุนะครับทั้งที่เพื่อไทยนะคือต้องเราต้องให้เครดิตส้มนะเพราะว่าพวกส้มนะเขาเรียกร้องแต่แรกแล้วตั้งแต่คดีตั้งแต่มีคลิปหลุดออกมาเขาก็บอกว่ายุบสภาเลยนะครับพวกเพื่อไทยนะไม่ให้ค่าไม่ให้ราคาเขานะครับเขาก็ดิ้นรนต่อสู้นะพวกส้มมันต่อสู้ให้ยุบสภาก็ไม่ปรากฏว่าเพื่อไทยก็ไม่สนใจไม่ฟังผลสุดท้ายจนกระทั่งมันเขาไปไกลเขาเลยเถิดไปกับภูมิใจไทยแล้วถึงมาบอกว่าจะยุบสภาให้ตอนนี้นี่มันก็คือกระล่อนหลอกเขาเพราะฉะนั้นส้มเขาก็ไม่ฟังหรอกครับเขาก็
อืม
เจ็บแล้วจำคือคนนะเนาะใครมันจะไปทนได้ถูกหลอกซ้ำซากอยู่ได้นะครับพี่นุประเด็นของเพื่อไทยก็ตัดไปครับพี่นุครับทีนี้นะมาที่ประเด็นของส้มนะครับที่เสนอเงื่อนไขตอนแรกนะเสนอว่าสามข้อครับต่อมาเนี่ยล่าสุดเนี่ยถึงวันที่จะขึ้นหอลงโลงเซ็นกับคุณอนุทินจริงนะปรากฏว่ากลายเป็นห้าข้อพี่นุนะครับ
อืมอืม
ถ้าอ่านดูดีๆนะสรุปใจความอันเดียวเลยคือเขาต้องการทำลายรัฐธรรมนูญหกสิบเท่านั้นเลยทั้งห้าข้อเท่านั้นนะครับสี่ข้อเอาข้อห้าเนี่ยคือถือว่าถือว่าหัวหมอเอาตัวรอดครับพี่นุแต่ทั้งสี่ข้อที่เขาเสนอมาน่ะคือการกะเพื่อทำลายรัฐธรรมนูญหกสิบเลยนะครับนะครับหนึ่งก็คือที่บอกว่ายุบสภาภายในสี่เดือนตรงนี้นี่เพราะว่าเขามั่นใจว่าเขายังไงเขาก็ชนะเพราะว่ากระแสเขาดีที่สุดพรรคอื่นมันบอบช้ำไปหมดพรรคเพื่อไทยทำตัวเองเสียหายทำระเบิดแตกใส่ตัวเองไปแล้วนะครับพรรคส้มเขาก็มั่นใจว่าเขาได้นะครับข้อต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ข้อที่สองเขาบอกว่าต้องตั้งสสรพี่นุเห็นไหมครับก่อนที่จะภายในสี่เดือนนี้ต้องออกประชามติมาเพื่อตาเป็นกฎหมายให้มีการเลือกตั้งสสรเพราะว่ามันต่อเนื่องจากข้อหนึ่งครับเพราะว่าข้อหนึ่งเขามั่นใจว่าถ้ายุบสภามาส้มจะแลนสไลด์ข้อต่อไปถ้ามีการเลือกสสรเขามั่นใจว่าคนของเขาจะไปรออยู่ตรงนั้นอยู่แล้วสสรก็จะได้คนของเขาสสรคือสภาร่างรัฐธรรมนูญแปลว่าอะไรแปลว่าลืมคำว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญเลยลืมคำว่าแก้ไขรายมาตราไม่ว่าจะแก้อะไรครับการตั้งสสรขึ้นมาก็คือสร้างขึ้นมาใหม่แล้วเขามั่นใจว่าสสรเนี่ยต้องเป็นคนของเขานี่พี่นุครับเรื่องนี้อันตรายนะครับพี่นุครับจากประสบการณ์ของผมเนาะเท่าที่ผมจำได้นะพี่นุคนที่จะไปร่างรัฐธรรมนูญให้ประเทศอื่นได้เนี่ยมีไม่กี่คนนะในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยคนแรกในประเทศไทยครับเมื่อ
เออ ใช่
สองสาม ปีที่แล้วครับชื่อคุณเป่าเขาเป็นเขาเป็นคณะทำงานของไอลอพวกพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นคนพาเขาเข้าไปในสภาของเราสมัยพลเอกประยุทธ์ครับ เขาร่างรัฐธรรมนูญให้ประเทศไทยเลยครับแล้วเขา present ให้ในสภาเราฟังเลยประเทศของคุณต้องเป็นอย่างนี้ทุกมาตราเขียนมาเป็นเล่มเลยครับเทียบเท่ารัฐธรรมนูญของเราเลยครับไอรอทำให้ แต่โชคดีที่ไม่มีใครเอานะครับอีกสองคนที่มีในประวัติศาสตร์นะพี่นุ คนแรกชื่อ ดไวท์ ดี ไอเซนฮาวเออร์ คนนี้เป็นผู้บัญชาการทหารสัมพันธมิตรหลังจากเขาชนะฮิตเลอร์ชนะเยอรมันเขาเขียนรัฐธรรมนูญให้เยอรมันในการปกครองประเทศในการฟื้นฟูเยอรมันประเทศเยอรมันเป็นประเทศจนทุกวันนี้มาได้เพราะไอเซนฮาวเออร์ร่างให้ คนที่สองที่ร่างรัฐธรรมนูญให้กันน่ะคนนั้นชื่อดักลาสแมคอาเธอร์คนนี้เนี่ยผู้บัญชาการแปซิฟิกครับสงครามโลกครับชนะญี่ปุ่นครับเข้าไปยึดญี่ปุ่นได้เขาก็ร่างรัฐธรรมนูญให้เห็นไหมครับคนที่จะไปร่างรัฐธรรมนูญให้กันน่ะมันจะมีคนกรณีเดียวครับเขาเรียกว่า
อือฮึ
conqueror the conqueror ผู้พิชิต คนที่ชนะสงครามคนที่เหยียบไว้ถ้ากูอยากจะสับมึงก็ตายถ้าจะสู้ต่อมึงก็ตุยจะเอาแบบไหนกูจะร่างรัฐธรรมนูญให้ นะครับ เขาทำคนที่ทำแบบนั้นได้คือคนลักษณะนี้แต่ที่ประเทศไทยครับเป็นไงครับพรรคก้าวไกลเคยพยายามจะทำกับเราด้วยการเอาไอ้เปาเอาไอรอเข้ามาต้องถามว่ามันชนะพวกเราตรงไหนเคยไอรอเคยพิชิตประเทศไทยตรงไหนถึงต้องมาร่างกฎหมายว่าประเทศไทยต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้รัฐธรรมนูญมันก็คือมันก็เหมือนกับแผนที่นะครับมันก็เหมือนกับเข็มทิศมันก็เหมือนกับแบบแปลนภาษาพวกผมสถาปนิกวิศวะเนี่ยเหมือนจะสร้างตึกเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีแบบแปลนรัฐธรรมนูญน่ะจะให้ประเทศเป็นแบบไหนแบบแปลนของประเทศก็คือรัฐธรรมนูญใช่ไหมเราน่าตกใจว่า พรรคส้มพรรคมาตั้งแต่พรรคก้าวไกลแล้วเขามีความพยายามที่ยึดเหมือนกับพยายามจะยึดเลยนะแต่ว่าหน้าด้านไปหน่อยเพราะว่าไม่ได้พิชิตได้เหมือนแม็กอาเธอร์เหมือนไอเซนฮาวเออร์แต่ว่ามาเถียงเอาเลย <laughs> นะครับขอร่างรัฐธรรมนูญให้ซึ่งไม่มีใครเอาด้วย และรอบนี้นี่ก็คือความพยายามรอบใหม่ต่อเนื่องจากการใช้ไอลอรอบนั้น คือเขาต้องการร่างรัฐธรรมนูญให้เรา นะครับมีค่าเท่ากับเขาพิชิตประเทศไทยได้นะครับถ้าเขาเขาวางกับดักเอาไว้เขามั่นใจว่าเขาจะชนะสสร ถ้าเขาได้สสรมาเขาก็สามารถร่างให้ประเทศไทยเป็นแบบไหนก็ได้นะพี่นุ เรื่องนี้อันตรายครับพี่นุนะครับเขาอาจจะร่างให้ไม่มีใครควบคุมได้สสรขึ้นมานะเขาจะร่างแบบไหนก็ได้มันอันตรายกับประเทศเราครับ
ครับ พี่เคยฟังจากคุณเสนเสนโองนะคะ ก็คุยกันเรื่องการที่พรรคส้มเนี่ยมาจับมือกับภูมิใจไทย สิ่งที่เสนโองพูดกับพี่เนี่ยคือจุดหมายเขาคือต้องการให้มีการแก้รัฐธรรมนูญนั่นแหละคือจุดหมายปลายทางที่ส้มต้องการจับมือกับน้ำเงิน แล้วเขาบอกว่าการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยโดยการเลือกสสร สสรก็คือสมาชิกสภาล่าง ซึ่งมา การมาของสสรก็คือเหมือนกับการมาของสสคือเลือกตั้งทั้งหมด ถ้าเลือกตั้งทั้งหมดก็อย่างที่ดรพรามบอกอะครับ ก็คือส้มก็ชนะ คนทั้งหมดก็เป็นคนของส้ม แล้วก็เขาก็กำหนดอะไรมาได้เอง ซึ่งน่ากลัวมากเหมือนกันนะฮะ
ซ้ำร้ายไปกว่านั้นมันก็มีข้อสามพี่โนที่เขาเสนอมานะพรรคส้มนะครับเขาเสนอว่าในเงื่อนไขการตั้งรัฐบาลกับภูมิใจไทยนะ
อืม ครับ
ข้อหนึ่งยุบสภาในสี่เดือนนะครับสองตั้งสสรนะครับข้อสามเขาบอกว่าภายในสี่เดือนนี้จะต้องแก้รัฐธรรมนูญหกสิบมาตราสองห้าหกพี่นุ
อ่าฮะ อือฮึ
มาตราสองห้าหกเนี่ยมันบอกว่าถ้าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญน่ะจะต้องมีการทำประชามติสามชั้นพี่นุนะครับ
อือ ๆ
ชั้นแรกเนี่ย สอบถามประชาชนก่อนว่าอยากให้แก้ไหมนะครับข้อสองถ้าประชาชนบอกให้แก้ได้ข้อสองไปตั้งสสรมานะครับก็หาสสรมากว่าจะได้กว่าจะร่างอะไรกัน ข้อชั้นที่สามเนี่ยสสรร่างได้เสร็จแล้วนะต้องเอามาประชามติอีก นะครับว่าเราจะยอมรับตามที่สสรต้องการไหม พรรคส้มก็เลยเสนอให้ว่าในสี่เดือนเนี่ยต้องทำลายสองห้าหกก่อน หมายความว่าไงครับหมายความว่าไม่ต้องถาม ถ้าฉันชนะสสรได้สสรเป็นคนของฉันฉันเขียนอะไรให้เธอต้องเอา
เฮ้ย
ก็นี่ไงครับยกเลิกสสยกเลิกสองห้าหกก็แปลว่าพวกเราจะถูกตัดออกจากสมการของอำนาจนะพี่นุพวกเราชาวชนคนไทยจะไม่มีส่วนร่วมนะ ถ้าเขาเลือกสสรมาได้ถ้าเขียนอะไรก็ต้องเอาจากที่เราเคยมีการกลั่นกันสามชั้นเนี่ยไม่มีการกลั่นแล้วสสรเอาไงได้ตามนั้น เพราะฉะนั้นแล้วนี่มันน่ากลัวยิ่งกว่ามีการเลือกตั้งหัวสวอีกนะพี่นุเห็นไหมครับ ถ้ามีการหัวจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยสสรมันก็เลือกง่ายทำไมจะซื้อไม่ได้ทำไมจะจัดตั้งให้ชนะไม่ได้ นะ
ถูก
เพราะ
ถูก
เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเสียงสองห้าหกไปนี่ก็แปลว่า
ถูก
ถ้าเมื่อไหร่ที่ทำให้ตั้งสสรเมื่อไหร่นะเราได้ ยกเอกราชของประเทศไทยให้อยู่ในกำมือใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังพรรคส้มไปแล้ว เขาจะทำอะไรกับเราก็ได้แม้แต่เขียนว่าประเทศไทยแบ่งแยกได้ก็เขียนได้ หรือหมวดสองว่าด้วยสถาบันเขาจะเขียนยังไงก็ได้ เขาสามารถเล่นแรงไปเกินกว่าหนึ่งหนึ่งสองเลยยังได้พี่นุถ้าปล่อยให้เขาตั้งรัฐธรรมนูญได้ตามใจนะเรื่องนี้ร้ายแรงนะครับพี่นุ
น่ากลัว เพราะว่ามีคนพูดกันว่าการฮั้ว สว ยากมาก คือมันต้องฮั้วตั้งแต่ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด มาต่าง ๆ นานาเนี่ย แต่การมี สสร เนี่ย มันไม่ต้องฮั้วเลย คือมันเลือกตั้งชั้นเดียวเอง แล้วก็ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่
ส้มส่งมาทั้งหมดจะมี
ใช่
เจ็ดสิบเจ็ด คน หรือจะมีกี่คนก็แล้วแต่ พรรคส้มหมด เพราะฉะนั้นเขาร่างยังไงก็ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นยกประเทศให้กับพรรคส้มเลย คำถามถามว่า
ใช่
นี่คือสิ่งที่พรรคภูมิใจไทยเนี่ยไป ตบปากรับคำ กับพรรคส้ม คิดว่าภูมิใจไทย จะยอมเหรอครับ?
คือโดยส่วนตัวผมนะครับพี่นุครับคือผมเนี่ยไม่เคยลังเลสงสัยในตัวคุณอนุทิน ในตัวของท่านเนวิน นะครับผมเชื่อมั่นว่าสองคนนี้จงรักภักดี รักชาติครับ
อืมครับ
ส่วนไอ้เรื่องธุรกิจเรื่องเหลี่ยมเรื่องอะไรก็เรื่องของเขาแต่ว่าให้คิดร้ายกับประเทศไทยเนี่ยไม่มีทางผมมั่นใจกับสองคนนี้นะถ้าคุณทักษิณไม่แน่แต่ถ้าคุณเนวินกับคุณอนุทินเนี่ยไม่คิดร้ายกับประเทศไทยหรอกเพราะฉะนั้นนี่ผมก็ยังหวังนะลึกๆในใจผมก็ยังหวังว่าเขาก็จะหาทางคลี่คลายไป นะครับผมมั่นใจว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในภูมิใจไทยเขาก็ต้องดูออกแล้วนะว่าถ้าตั้งสสรให้แล้วยกเลิกสองห้าหกไปเนี่ยโอ้โหนี่มันเตะหมูเข้าปากหมาเท่ากับเอาประเทศไทยถวายใส่พานให้พรรคก้าวไกลพรรคส้มเลยนะ ไม่รู้ใครอยู่เบื้องหลังเขาไม่รู้ใครต้องการอะไรจริงไหมล่ะ ผมคิดว่าเขาน่าจะหาทางออกได้เพราะว่าถ้าไม่ยอมมันน่ะตอนนี้จะทำไงได้พวกเรากลายเป็นตัวประกันของพรรคส้มทั้งประเทศ จริงไหมครับอยู่ต่อกับเพื่อไทยเราก็ไม่ไหวนะครับถ้าอยู่ต่อกับเพื่อไทยชิบหายไอ้ฮุนเซนมันก็คงมารีดไถเราทุกวันมันก็คงมากดดันมาข่มขู่เราอีกนะครับทหารเราอะไรต่างๆเราก็ไม่มีวันสงบสุขกับกัมพูชาได้มันก็จะมา แบล็กเมลเราอยู่นี่แหละนะครับเพราะมันถือความลับของพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นเราอยู่กับเพื่อไทยพวกเราก็ตายแน่พวกเราคนไทยนะ
อือฮึ
เราก็ต้องไปข้างหน้าแต่จะหาคนใหม่ทีนี้จะทำไงได้ก็พวกเราไม่ได้กาให้พรรคอื่นเลยเรากาให้แต่เพื่อไทยกับส้ม เท่านั้นเพราะฉะนั้นพวกเราก็พากันกลายเป็นตัวประกันของพวกมันกันหมดทั้งประเทศนะครับผมก็เลยคิดว่ามันก็ไม่มีทางออกไม่รู้จะหาทางออกไงนะมองโลกในแง่ดีว่าคุณอนุทินแกก็ว่ามันก็จำเป็นนะนะถ้าไม่ยอมมันไปก่อนก็ไม่ได้เป็นนะจะทำไงได้นะถ้ามันขวางไว้อยู่งั้นยิ่งเข้าทางคุณภูมิธรรมอีกนะครับถ้าไม่โหวตเลือกนายกคนใหม่ก็จะกลายเป็นว่าพี่อ้วนก็เป็นนายกรักษาการต่อไปนะครับแกไม่ได้สนุกสนานอะไรนะเพื่อไทยนะเขายินดีเป็นรักษาการต่อไปได้อีกจนโน่นละปีเจ็ดสิบพี่นุเห็นไหมครับก็ไม่รู้จะทำไงพวกเรากลายเป็นตัวประกันของพรรคก้าวไกลพรรคส้มไปแล้วตอนนี้ก็ต้องหาวิธีเอามันออกจากปัญหานี้ให้ได้ก็ต้องให้มันมีใครมีอำนาจขึ้นมาเหลือแต่คุณอนุทินนะ <laughs> ไม่รู้จะทำไงมันเหลือแต่ไพ่ใบนี้ใบเดียวก็จำเป็นต้องให้แกแต่เราก็หวังว่า เชื่อมั่นนะนะว่าผมว่าคุณอนุทินทั้งคุณเนวินน่ะเขารักชาตินะสองคนนี้เรื่องอื่นอาจจะมีเหลี่ยมก็ช่างเขาเถอะแต่ว่าเรื่องความจงรักภักดีเรื่องรักชาติเนี่ยผมว่าสองคนนี้เชื่อได้อยู่นะพี่นุ
อา ก็คิดเหมือนกันครับ คุณเนวินกับคุณอนุทินเนี่ยเชื่อได้เรื่องการรักจงรักภักดีกับสถาบัน แต่เราเชื่อไม่ได้กับพรรคส้มนะครับ
ครับ
แต่คิดว่าพรรคส้มน่าจะไม่สมหวังนะครับ เพราะว่าขนาดใหญ่กว่าพรรคส้มคุณทักษิณเนี่ยสุดท้ายก็แพ้ภัยตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าพรรคส้มยังมีแนวความคิดที่จะมุ่งร้ายหรือโจมตีสถาบันเนี่ย เดี๋ยวความจริงมันก็จะโผล่ออกมา ไม่ต่างจากคุณทักษิณนะฮะ ว่าสุดท้ายคุณทักษิณก็ขายชาติจริงๆ แล้วก็ทำเพื่อตัวเอง คิดว่าหลังจากที่คุณอนุทินเนี่ยได้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ย ภาพของประเทศไทยมันจะเป็นยังไงต่อไป
คือถ้าเป็นยังไงต่อไปเนาะพี่นุก็คือเราก็บอกไม่ได้เพราะว่ามันคงจะหวังอะไรกับแกไม่ได้นะไปกดดันแกมากก็ไม่ได้หรอกเพราะว่าอย่าลืมนะว่าแกมีเวลาแค่สี่เดือนเท่านั้น นะครับจริงๆนะแทบจะว่า ถ้าจะทำจริงๆทำได้อะไรก็คือทำได้แค่ตั้งสสรให้พรรคส้มตรงนั้นแหละแล้วก็ยุบสภาไปซะ นอกนั้นมันก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันแน่นะครับเพราะมันยังไม่ทันได้ทำอะไรพี่นุนะครับหวังว่าก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะว่าคุณอนุทินจะกล้าหักกับส้มไหมจะกล้าเบี้ยวเขาไหมนะครับถ้าคุณอนุทินทำต่อไปนะครับถ้าอยากได้ผลงานมันก็อาจจะจำเป็นต้องใช้เวลามากกว่านั้นนะครับแต่ว่าถ้าจะมองสั้นๆง่ายๆนะครับถ้าคุณอนุทินใจเด็ดอยากจะสร้างผลงานนะผมว่าสามารถทำได้เลยครับพี่นุยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ นี่ทำได้เลยนะพี่นุ นะครับ
อืม
และจะคลี่คลายจะแก้ปัญหาใหญ่ๆได้เยอะเลยครับเราจะโล่งปัญหาที่เราตอแยกับกัมพูชาเนี่ยก็จะหายไปนะครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นี่ก็คือพื้นที่ทับซ้อนทางบกเนี่ยกัมพูชาจะไม่มาตอแยกับเราอีกเลยเรากลับเป็นว่าเราใช้กฎหมายสากลสันปันน้ำต่างๆนานาตามเต็ม full option นะไม่มียืดหยุ่นให้นะ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ ก็พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลก็ยกเลิกไปก็กลายเป็นของเราเราเอา พระราชดำรัสนะครับพระพระบรมราชโองการในหลวงรเก้าเรามีอยู่แล้วพี่นุครับเห็นไหมผมว่าถ้าคุณอนุทินอยากจะทำแล้วเห็นจะจะได้ผลงานแล้วก็ท่านก็ไม่ต้องผิดคำพูดกับส้มนะ ฉันประกาศสองข้อนี้สี่เดือนยุบสภาเนี่ยผมว่าคะแนนท่านอนุทินจะหลั่งมาเทมามหาศาลได้ผลงานจริงๆครับพี่นุนะครับ
ใช่
เพราะว่าเรื่องอื่นก็คงไม่มีอะไรซีเรียสหรอกเรื่องการทหารเรื่องอะไรนะอย่าไปขวางทหารเขาเขาพร้อมอยู่แล้วทหารไทยเขาพร้อมอยู่แล้ว
ใช่
นะครับรัฐบาลอย่าไปยุ่งกับเขาแค่นั้นแหละปล่อยให้เขาสู้เต็มที่นะเราทหารไทยแก้ปัญหาได้แน่นอนเรื่องชายแดนครับพี่นุ
เพราะฉะนั้นทำอย่างที่ดรพามเสนอก็ดีนะครับ คือดรทีมก็ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ยุบสภาได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องถึง สี่ เดือนก็ได้ยุบเลย เพราะฉะนั้นถ้า
ใช่ใช่
ถ้ายกเลิกปุ๊บเนี่ยคะแนนมาอยู่แล้วนะฮะ จะได้ไม่ต้องตกเป็นเบื้องล่างของพรรคประชาชน ทีนี้คำถามสุดท้าย มันมีคนที่เขาพูดกันบอกว่า
ครับ
คุณทักษิณเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ ประเทศจะชิบหายไปป่วงยังไง เขาก็ไม่ยอมแพ้ เหมือนตอนที่เขาโดนปฏิวัติไป เขาก็สร้างกลุ่มเสื้อแดงมา มาเผาบ้านเผาเมือง มาคนนี้เขาบอกว่าคุณทักษิณเนี่ยจะรื้อฟื้นคนเสื้อแดงขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เพื่อเป็นการกอบกู้คะแนนความนิยม ขณะเดียวกันก็อาจจะต้องมีการสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการป่วนป่วนเมือง แล้วก็จนถึงขนาดที่ว่าถ้าป่วนเมืองมากๆเนี่ยอาจจะมีม็อบมาชนกับม็อบ และสุดท้ายรัฐบาลก็ เอ่อก็แพ้แล้วก็ทหารก็ออกมาปฏิวัติเป็นการ set zero ก็เท่ากับเพื่อไทยเนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เสื้อแดงจะฟื้นขึ้นมาไหมครับ
คือจากประสบการณ์ของผมนะครับพี่นุผมจะเล่าสู่ฟังว่าคุณแม่ผมเนี่ยเป็นตัวการเสื้อแดงเลยพี่นุ นะครับ ผมนี่ตั้งแต่สมัยปี ปีห้าสี่ห้าห้าสามห้าสี่เนี่ยนะคุณแม่ผมนี่ ลงไปประท้วงที่วัดปทุมพี่นุ ผมนี่ได้ลงกรุงเทพตามไปเอาขึ้นมาครับสมัยนั้นนี่โทรศัพท์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับผมก็ได้เข้าไปในม็อบเขาไปเดินตามหาแม่ตัวเองนะครับปรากฏว่าคนทางบ้านผมน่ะถูกยิงเสียชีวิตไปคนหนึ่งด้วยผมน่ะต้องไปหารถเช่าแล้วก็เอาศพมาด้วยแล้วก็เอาแม่มาด้วยพากลับขึ้นมาบ้านนะครับ
เออใช่
ซึ่งผมก็เลยมีประสบการณ์สัมผัสคนเสื้อแดงมาระดับหนึ่งพี่นุครับนะครับผมต้องเรียนนะครับว่า คนเสื้อแดงเนี่ยเขาไม่ได้บ้าคลั่ง พี่นุครับ สิ่งที่คนเสื้อแดงเขายอมออกไปสู้โดยเฉพาะคนอีสานบ้านผมที่เขาไปสู้นะเพราะว่า เขาเชื่อว่าเขาสู้เพื่อความหวังเขาสู้เพื่อความถูกต้องเขาสู้เพื่อความชอบธรรม นะ ที่เขากล้าไปสู้ให้นะไม่ต้องใครนะแม่ผมเนี่ยแกไปนะแกเข้าใจว่าทักษิณถูกรังแกพี่นุ นะครับคนอีสานสมัยนั้นนะเขาเข้าใจว่าท่านทักษิณน่ะทำเพื่อคนพื้นคนชาวบ้านชาวไร่ชาวนาแล้วก็มาถูกทหารยึดอำนาจไป
อือฮึ
ลึกๆในใจที่แท้ที่เขาออกไปสู้ให้จริงๆเนี่ยคือเขาเห็นคนถูกรังแกไม่ได้นิสัยคนอีสานมันเป็นอย่างนี้ชอบเชียร์มวยรองนะครับเขาพาออกไปสู้ให้เพราะว่าเขาคิดว่าท่านทักษิณถูกรังแกเขาก็เลยพากันออกไปหลังจากนั้นด้วยกระบวนการจัดการของท่านทักษิณซึ่งท่านเป็นมืออาชีพจริงๆนะครับในการจัดตั้งคนจัดตั้งสสเขาเข้ามานั่นแหละเห็นไหมล่ะครับเขาแค่กำหนดว่าสสเขาแต่ละคนเอามาห้ารถบัสเท่านี้อยากได้เท่าไหร่ก็ได้หมดอยู่แล้วนะครับแถมเงินเขาไม่อั้นเขารวยมหาศาลเขาทำอะไรก็ได้พี่นุครับทุกคนก็พร้อมใจที่จะไปเห็นไหมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมนะนะครับสิ่งที่คุณทักษิณกำลังสูญเสียไปครั้งยิ่งใหญ่ร้ายแรงที่สุดสำหรับท่านคือท่านสูญเสียความชอบธรรมไป
อืม
การที่มีคุณป้าตามต่างจังหวัดคุณยายแก่ๆพูดขึ้นมาว่าอ๋อทักษิณเป็นอย่างนี้เหรออ๋อความทำดีเขาทำดีนะแต่ว่ามันมีเรื่องร้ายๆชั่วร้ายที่เขาทำไว้ที่เราไม่รู้นี่หว่าเขาเริ่มพูดกันออกมาชาวบ้านเริ่มเห็นแล้วนะเราไม่ได้ตำหนิว่าว่าท่านไม่ได้ทำดีท่านความดีท่านก็มีแต่เรื่องร้ายที่ท่านทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะท่านปิดได้แต่ตอนนี้มันไม่มีใครปิดได้พี่นุครับนะครับคนเริ่มเห็นกันแล้วว่าท่านทำอะไรไว้ท่าน
อืม
connection อะไรไว้ในกัมพูชาท่านเขาพวกท่านแหละเพื่อไทยทั้งหลายน่ะเอาเงินไปซ่อนไว้ในกัมพูชามากมายมหาศาลเท่าไหร่ขนาดเขมรยึดปตทเราในกัมพูชาไปเนี่ยมันไม่มีใครในพรรคเพื่อไทยบ่นสักคำฮุนเซนเอาเงินมาซ่อนไว้ในประเทศไทยเป็นพันล้านไม่มีใครพากันไปยึดเพราะอะไรครับเพราะพวกเพื่อไทยเอาเงินของพวกเราไปซ่อนไว้ในกัมพูชาเป็นแสนล้านมันมากกว่ากันเป็นพันเท่าเห็นไหมครับนี่ครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเรื่องพวกนี้เราไม่รู้เราก็เข้าใจว่าเขาทำแต่ความดีเขาไม่มีความเลวแต่ตอนนี้คนไทยได้รู้แล้วนะไม่ใช่แค่คนในเมืองนะครับบ้านนอกบ้านนาแถวเดี๋ยวนี้เนี่ยคุณตาคุณยายแก่ๆเจ็ดสิบแปดสิบนี่นอนดู YouTube นะพี่ยุคนพี่นุคนสมัยนี้นะครับมันไม่ได้เหมือนแบบเก่าแล้วนะเขาเข้าถึงข่าวสารเขาสไลด์ไปเจอเขาผ่านมาอ่ะมีอินฟูคนนี้มันพูดว่าอย่างนี้ไว้ฟังหน่อยเว้ยเห็นไหมเออคนนี้มันว่าอย่างนี้ไอ้ช่องนี้มันมีเห็นไหมครับในทุกวันนี้มันมีข้อมูลให้เลือกให้มากมายมหาศาลมันชาวบ้านเขาเข้าถึงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ท่านทักษิณต้องหวั่นไหวต้องรู้ให้ได้คือท่านไม่สามารถครอบงำใครได้ท่านไม่สามารถคุมสื่อได้อย่างที่เราพูดกันนั่นแหละนะครับไม่ว่าท่านจะเก่งแค่ไหนท่านก็เป็นได้แค่ยอดพีระมิดของยุคอนาล็อกยุคนี้ท่านทำอะไรไม่ได้ท่านควบคุมใครไม่ได้เพราะฉะนั้นนะเรียนตามตรงครับพี่นุว่ามันไม่ง่ายหรอกนะมันไม่ง่ายหรอกนะที่จะให้หัวคะแนนพรรคเพื่อไทยไปบอกชาวบ้านตามภาคอีสานนี่บอกเฮ้ยไปประท้วงมันไม่มีใครไปนะถ้าคุณไม่มีความชอบธรรมให้เขาถ้ามันคุณไม่ให้ความหวังเขาไม่ให้ความชอบธรรมอะไรต่างๆนานาไม่มีใครไปพี่นุครับ มันไม่มีใครเห็นแก่เงินขนาดนั้นหรอกครับที่จะบอกว่าจ้างสามร้อยไปแล้วให้ไปเผาศาลากลางจังหวัดมันไม่มีใครไปสมัยนั้นอารมณ์มันได้ความบ้ามันถึงเพราะว่าเขามั่นใจว่าเขาเป็นฝ่ายที่ถูกต้องพี่นุ แต่ตอนนี้นะด้วยความเคารพครับไม่มีเสื้อแดงคนไหนมั่นใจว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกเลยนะถ้าจะต้องออกมาสู้เพื่อไทยนะเพื่อเพื่อที่จะออกมาต่อสู้เพื่อพรรคเพื่อไทยนะ ไม่มีใครมั่นใจว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกครับพี่นุนะแต่เหลืออยู่ก็แค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่ได้ประโยชน์ร่วมกันเช่นหัวคะแนนสสเพื่อไทยกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ที่สสเพื่อไทยตั้งแต่งตั้งโยกย้ายให้ช่วยกันอันนั้นน่ะช่วยไปเพราะว่าหวังผลประโยชน์ แต่ถ้าคนทั่วไปน่ะผมบอกเลยครับไม่มีความไม่มีใครมั่นใจในความชอบธรรมของพรรคเพื่อไทยอีกแล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายหรอกครับจะไปสั่งเขายังไงชาวบ้านที่ไหนเขาจะไปสมัยนี้พี่นุนะครับมันเป็นไปได้ครับที่ที่ผมคิดว่ามันจะจุดไม่ติด มีความหวังว่าจะจุดนะแต่ว่าผมคิดว่ามันไม่น่าจะจุดม็อบเสื้อแดงขึ้นมาได้แบบสมัยปีห้าสามอีกแล้วพี่นุ
เออพี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับเพราะในสมัยปีห้าสองห้าสามเนี่ยมันจะมีช่องดาวเทียมเสื้อแดงนะครับคอยปลุกปั่นคอยปลุกระดมจนชาวบ้านหลงเข้าใจผิดว่าคุณทักษิณเนี่ยโดนรังแกแต่จริงๆแล้วคุณทักษิณไม่ได้โดนรังแกนะครับคุณทักษิณโกงคุณทักษิณโกงนะครับวันนี้ชาวบ้านก็น่าจะเข้าใจแล้วส่วนเงินที่คุณเซ็นเขาฝากไว้ที่ประเทศไทยเนี่ยมันอยู่ในหุ้นบริษัทบางจากเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเพื่อไทยไม่ทำอะไรเลย
ใช่ ใช่
<laughs> นะทีนี้สุดท้ายต้องให้ดร.พามไปฝากบอกกับพี่น้องชาวอีสานนะครับเผื่อเออวันหนึ่งคุณทักษิณก็จะให้มาเป็นเสื้อแดงฮะจะยังไงต่อไปอะฮะฝากบอกพี่น้องชาวอีสานหน่อยครับ
ครับกับพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาครับ กะยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปไกลแล้วเนาะ เฮากะ คนอีสานบ้านเฮากะเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยมาทุกยุคทุกสมัยนะครับตั้งแต่สมัยสงครามคอมมิวนิสต์นะครับวันเสียงปืนแตกนัดแรกในประเทศไทยนี่ก็ในภาคอีสานนี่นครพนมบ้านเฮานี่แหละพี่น้องเห็นบ่ครับคนอีสานบ้านเฮานี่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยมาตลอดนะจนกระทั่งมาสู่ยุคการเมืองเปลี่ยนแปลงต่อสู้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายในสมัยนี้ ก็มีพวกเฮาคนอีสานนี่แหละ ที่พากันไปประท้วงเสื้อแดงก็ไปหลายกว่าหมู่ มีแต่ซุ่มเฮาล่ะพากันไปนะครับไปประท้วงนั่นกัน นะซึ่งตอนนั้นก็ต้องเรียนตามตรงว่า เฮาไปด้วยความบริสุทธิ์ใจครับพี่น้องครับพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาครับแม่ผมนี่ก็ละตูการเสื้อแดงคนนึงแหละครับพากันไปอยู่นั่นนะนะเพราะว่าไปเนี่ยก็ด้วยอุดมการณ์ด้วยว่าท่านทักษิณเพิ่นถือข่มเหงถือรังแกถือ กดขี่ต่างๆนานาถือพากันถือกลั่นแกล้งว่าถอดเพื่อเข้าไป ซึ่งยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วพี่น้องครับนะครับโลกมันเปลี่ยนไปข้อมูลข่าวสารต่างๆนานาเข้าหาได้ นะพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาอยู่บ้านนอกบ้านหน้าปานใดพวกเฮาก็หาข้อมูลได้สมัยนี้แล้วครับคุณตาคุณยายใส่ลูกหลานจิ้ม Google เบิ่งโลดไปจิ้ม YouTube เบิ่งก็ได้ TikTok Facebook อิหยังก็มีให้หาได้เราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อใครเราไม่จำเป็นต้องไปเชื่อให้สำนักข่าวไหนมากรอกหัวเรานะครับเฮาหาข้อมูลเองได้เราก็กลั่นกรองจากใจเฮานี่แหละ ว่าอะไรมันดีที่สุดกับประเทศไทยอะไรมันเกิดประโยชน์กับเราเห็นบ่ล่ะท่านทักษิณเรากลับมา ประเทศไทยเฮาก็ให้โอกาสเราแล้วกลับมาก็มาเจ้าก็มาซะมาเลี้ยงลูกมาเลี้ยงหลานเจ้าซะมาอยู่บ้านเฮาปรากฏว่าเป็นจังไดเรากลับมาเราบ่ได้พัฒนาอหย่างเด้เราบ่ได้มาเลี้ยงหลานเราเด้เราสิมาตั้งบ่อนคาสิโน เราสิเอาบ่อน้ำมันเฮาไปปั่นกันกับฮุนเซน เป็นจังไดผลสุดท้ายก็เกิดศึกสงครามขึ้นมาก็ได้ ทหารกัมพูชาน่ะตายเป็นพันพุ่นนะคุณยายทหารไทยกับลูกหลานมีแต่ทหารกับทหารอีสานทั้งหมดประชาชนคนไทยที่เสียชีวิตไปสิบกว่ารายนั่นก็ไทยศรีสะเกษไทยบุรีรัมย์ไทยสุรินทร์บ้านเฮาคือกัน ทหารที่ตายกับลูกหลานคนอีสานเพราะฉะนั้นนี่พวกเฮาคนอีสานก็ต้องพากันไตร่ตรองแล้วเด้ ว่าท่านทักษิณเรามารอบนี้เนี่ยเรามาแก้ปัญหาเรามาแก้ไขหรือเราตั้งใจมาแก้แค้น จักสิแก้แค้นผู้ใดเราสิแก้แค้นประเทศไทยหรือแก้แค้นซุมเฮาคนไทยสู้คนบ่หรือจังไหนแต่เรื่องที่เราเฮ็ดลงไปนะมันมีแต่แนวร้ายๆกับเฮาเด้พี่น้องครับพี่น้องพิจารณาเอาโลดเห็นบ่ล่ะตอนนี้นะ อีหยังก็ตามมาแล้วล่ะครับบาปกรรมที่ผู้ใดเฮ็ดไว้จังไดมันก็ไล่ทันแล้วล่ะนะก็อย่างที่เฮาเห็นนี่แหละเห็นบ่เป็นนายกก็ถือปลดสองคน ตั้งผู้ใหม่ก็ตั้งบ่ได้ซุ่มพรรคส้มพรรคอิหยังเขาก็บ่เอานำเจ้าแล้วเห็นบ่ล่ะสุดท้ายเราก็หนีไปเขาเจ้ากำลังสิล่มสลายเด้ ผลสุดท้ายเราเฮ็ดจังไดเขาสิมาใส่ท่าไม่ตายบ่แบบที่เขาทำนายกันว่าน่ะสิมาท่าท่าไม่ตายก็คือสิใส่ซุมเฮาชาวอีสานนี่สิมาขี้ตั๋วเฮาสิมาหลอกใส่เฮาบ่สิเอาหัวคะแนนกับเจ้าเอากำนันผู้ใหญ่บ้านเอาสทผู้ใดแน่เป็นลูกน้องสสเพื่อไทยสิมาพาซุมเฮาไปประท้วงติ เพื่ออีหยังครับเพื่อให้ประเทศมันกลับไปวุ่นวายให้ประเทศมันกลับไปเสียหายสิไปเผาศาลากลางกันอีกทีมันสิได้อีหยังขึ้นมา เป็นหยังเฮาคือบ่ก้าวข้ามไปซะผู้ใดเฮ็ดบาปกรรมอีหยังไว้ก็ให้เขาเจ้าชดใช้ไปนะครับผู้ใดเฮ็ดดีมันก็ต้องมีคนสนับสนุนแม่พี่น้องครับมันบ่แม่นว่าเฮาสิเข้าข้างกันงมงายพรรคเพื่อไทยสั่งอีหยังซ้ายขวาก็สิพากันเฮ็ดไปทั่วไปที่มันบ่แม่นแนวหรอกครับ ยุคสมัยนี้แล้วพี่น้องทุกคนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้พวกเฮาตรวจสอบไผตรวจสอบได้ นะครับจากแหล่งใดเฮาก็เฮ็ดได้เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกว่ามันมีความจำเป็นนะพี่น้องครับอนาคตประเทศไทยนี่อยู่ในกำมือเฮาคือกัน เพราะฉะนั้นเฮาคนอีสานมีความจำเป็นต้องตื่นเด้พี่น้องต้องตื่นขึ้นมา ต้องรู้จักรู้เท่าทันนักการเมืองเด้ เสเขามาหลอกใส่ไปเป็นเครื่องมือไปพากันไปประท้วงเสื้อแดงอีกต่อไปประเทศไทยก็จมปลักกลับไปวุ่นวายคือเก่าตัวพี่น้องครับมาฮอดสมัยนี้แล้วผมคิดว่าประเทศนี้มันจะต้องดีกว่าเก่า ซุ่มเฮาก็ต้องซ่อยกันครับต้องบ่พากันไปเป็นนักการเครื่องมือให้นักการเมืองผู้ใดอีกต่อไปครับ ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆ
ครับ อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณดรพราหมณ์อิศรานะครับ ขอบคุณนะครับดรครับ ครับ ก็ พี่น้องอีสานที่เคยรักเคยชอบเคยศรัทธาคุณทักษิณนะครับ เราดีใจนะครับที่วันนี้เนี่ยการหลอกลวงของคุณทักษิณที่หลอกชาวอีสานมา กว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยวันนี้หลอกไม่ได้ผลแล้วนะครับ คนชาวอีสานรู้แล้วครับว่าใจจริงคุณทักษิณเนี่ยไม่ได้รักคนอีสาน ไม่ได้รักคนไทย ไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของคนไทย คุณทักษิณต้องการความรวย ต้องการอำนาจ ต้องการเงิน และที่สำคัญกลับมาครั้งนี้ของคุณทักษิณคือกลับมาแก้แค้น กลับมาทำเรื่องคาสิโนคอมเพล็กซ์ซึ่งเป็นการทำร้ายประเทศไทยอย่างสาหัสสากรรจ์ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ รวมไปถึงการแบ่งน้ำมันใต้ทะเลกับคุณเซน ห้าสิบ ห้าสิบ โดยที่คนไทยแทบจะไม่ได้เลยนอกจากสองตระกูลนี้ เพราะฉะนั้นความจริงมันเปิดเผยขึ้นมาแล้วว่าคุณทักษิณคุณเป็นคนชั่วของแผ่นดินนะครับ ถ้าคุณไปแล้วคุณไม่ต้องกลับมาก็ได้นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จัญ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำพริกเฉลิมไทย ใครชิมก็อร่อย น้ำพริกปลาดุกฟูแซบและน้ำพริกปลาสลิดกรอบแซบโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 หรือ ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้า